สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำทอดมันข้าวโพดกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ เราจะใช้หมูเด้งครึ่งกิโล ข้าวโพด สี่ร้อย กรัม แป้งทอดกรอบ พริกแกง ไข่ไก่ และใบมะกรูดซอยค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เริ่มจากเราก็ใส่หมูเด้งนะคะ ลงในชามผสมได้เลยค่ะ ตามด้วยข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดเนี่ยวันนี้เราใช้เป็นแบบข้าวโพดกระป๋องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเป็นข้าวโพดกระป๋องก็สามารถใช้เป็นข้าวโพดฝักก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยชอบข้าวโพดกระป๋องมากกว่า เพราะว่ามันจะมีความหวานมากกว่านะคะ จากนั้นก็ให้ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ ตามด้วยพริกแกงนะคะ พริกแกงวันนี้เราจะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ พริกแกงนี่ก็คือปรับรสได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ ชอบแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ปรับเพิ่มรสได้เลย เราจะแต่งรสนะคะด้วยน้ำปลาค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย สองช้อนชาค่ะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ วันนี้เราจะใช้ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ ค่อยๆทยอยแบ่งใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนคลุกเคล้าเนี่ยพยายามให้ตัวพริกแกงเนี่ย คลุกให้ทั่วๆนะคะ เพราะว่าถ้ามันไปกระจุกอยู่ตรงบริเวณใดบริเวณหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราทอดนะคะ บาง บางอันมันก็จะเผ็ดจัดเกินไป เพราะฉะนั้นต้องคลุกให้ทั่วเลย นวดนวดแบบนี้นะคะ นวดนวดให้เขา มีความหนึบหนึบขึ้นมานะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ สุดท้ายก็ให้เราใส่ใบมะกรูดซอยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็เริ่มไปทอดกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปได้เลยค่ะ ตอนแรกก็ให้ใช้ไฟแรงก่อนนะคะ รอจนน้ำมันร้อนแล้วก็ให้ปรับเป็นไฟกลางค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนให้ปรับเป็นไฟกลางนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำทอดมันลงทอดได้เลยค่ะ แต่ทอดมันเนี่ยนะคะ มันจะติดมือนะคะ ให้เราหาน้ำเปล่ามาไว้สักถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อย เอ่อ อะไรนะ เอามือจุ่มน้ำเปล่าก่อนนะ แล้วก็ค่อยหยิบ ทอดมันนะคะ มันก็จะไม่ติดมือค่ะ ขนาดก็เอาตามความชอบเลยนะคะ ใหญ่เล็กก็แล้วแต่เลย ค่ะ พอดูว่าเขาเริ่มลอยๆขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่าเขาเริ่มจะสุกนะคะ ก็ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะได้กลิ่นเครื่องแกงแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ทอดมันข้าวโพดนี่ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบน้อยด้วยนะคะ สามารถทำทานได้ง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ วิธีที่เราจะดูว่าสุกหรือเปล่านะคะ ก็คือทอดมันอ่ะ เขาจะพองขึ้นแล้วเขาก็จะลอยตัวขึ้นมานะคะ แบบนี้นี่ก็คือสุกแล้วก็นำขึ้นได้เลยค่ะ ก่อนจะเริ่มทอดกระทะถัดไปนะคะ ก็ให้เราช้อนข้าวโพดที่มันอยู่ลอยๆอยู่เนี่ยนะคะ ออกก่อน เพราะว่าตัวข้าวโพดเนี่ยมันจะระเบิดนะคะ เสร็จแล้วก็ทอดต่อจนหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทอดมันข้าวโพดของเราทำง่ายๆนะคะ ใช้เวลาไม่นานอร่อยมากๆเลยด้วยค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะ